ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในก่อนการเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดน ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ ซึ่งก็ได้มีนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชนเป็นประธาน โดยระบุว่าในวันนี้ได้นำเอาข้อมูลที่เคยร้องเรียนไว้ต่อกมธ.ความมั่นคงมาเพิ่มเติมจากกรณีของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผบตร.จากการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หลังจากที่ตนนั้นได้มีการยื่นเรื่องไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งว่ามีตำรวจรับเงินจากเว็บพนัน สามสิบถึงสี่สิบ นาย ซึ่งได้มีการแยกออกจากคดีตำรวจกว่า สองร้อย นายที่ทางด้านของกรตร.เคยทำการชี้มูลไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ทางด้านของผบตร.นั้นก็ไม่ทำการดำเนินการใดๆทั้งสิ้น พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นยังระบุอีกว่า ในขณะที่ตนนั้นได้มีการไปร้องเรียนต่อตำรวจ ตนนั้นถูกให้ออกจากราชการแล้ว จึงเปรียบเสมือนกับประชาชนทั่วไป ที่ต้องการดำเนินการคดีในการแจ้งความ แต่กลับถูกผบตร.นั้นเพิกเฉย อีกทั้งทางด้านของพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ ผู้ทรงคุณวุฒิในกตร.ยังให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวนั้นมีความล่าช้าจริง โดยเพิ่งจะมีคำสั่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็ถือได้ว่าล่าช้าไปกว่าปีหนึ่งเต็มๆ ในวันนี้ตนนั้นจึงนำเอาเส้นทางของการเงินที่เกี่ยวข้องกับคนในคดีนี้มาให้กับกมธ.สำหรับการสอบสวนเพิ่มเติม